ก็จริงๆแล้วอ่าอย่างที่บอกมีกังวลเรื่อง อ่าปัญหาสนามอะไรนิดนึงครับเกมมันก็เลยไม่ค่อยต่อเนื่องในครึ่งแรกแล้วก็อีกอย่างเรา วางแผนมาผิดพลาดด้วยนิดนึงครับในในครึ่งแรกเกมมันก็เลยไม่ต่อเนื่องแล้วก็มาเปลี่ยนเกมครึ่งหลังก็ดีขึ้นแล้วก็อ่า พวก นักกีฬาทุกคนก็ทำทำหน้าที่ได้ดีแล้วครับแต่ว่าเรา บอลโดนคานโดนเสาอะไรสามลูกแล้วก็เรามาพลาดลูกของ คอร์เนอร์อะไรก็ก็ต้อง ในจุดที่ดีก็ต้องให้ดีต่อไปแล้วก็จุดที่บกพร่องเราก็ต้องกลับไปแก้ไขเอาใหม่แต่ว่า โดยทั่วไปถามว่าพอใจไหมก็ก็โอเคครับทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วส่วนอะไรที่บกพร่องก็ต้องไปแก้ไขใหม่
รูปเกมวันนี้เจ้าบ้านเขาเล่นไงบ้างครับส่งผลกับเรายังไง
ก็ผมบอกเลยว่ามีตัวอันตรายที่ไหนบ้างจุดไหนจุดไหนครับแต่ว่า เราถ้าเกิดว่าผมบอกไปแล้วแต่ว่ามีบางคนที่ละเลยรายละเอียดเนี่ยผมก็ต้องก็ต้องไปจัดการกันใหม่แล้วก็ต้องไปต้องไปเน้นเน้นเน้นกันใหม่แค่นั้นเองแล้วก็ ก็บอกอย่างที่บอกว่ามีสิบเก้ามีสิบมีสามเจ็ดอะไรที่ผมเคยบอกเด็กแต่ว่าเขาอาจจะละเลยรายละเอียดไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาต้องต้องไปจัดการแล้วไปแก้ไขกัน
ก็ภาพทีมแข่งมาทุกรายการห้าหกแมตช์แล้วเป็นไงได้สิบเอ็ดตัวจริงยังครับ
ก็สิบเอ็ดตัวจริงก็มีมีอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเอ่อที่เราต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะว่ามันแข่งติดกันก็เลยต้องหมุนต้องหมุนตัวผู้เล่นเล่นแต่ว่าสิบเอ็ดตัวจริงที่มาถึงวันนี้มาห้าแมตช์ก็น่าน่าจะโอเคแล้วเราดูเอ่อดูฟอร์มผู้เล่นอะไรต่างๆแล้วก็น้องๆที่ขึ้นมาใหม่ก็สามารถที่จะมาทดแทนทีมได้ก็น่าจะโอเค
ก็สำหรับแมตช์หน้า ขอนแก่นเป็นไงบ้างครับ
แมตช์หน้าเจอขอนแก่นยูก็ต้องเอ่อก็ต้องเต็มที่ครับเพราะหนึ่งเราได้กลับไปเล่นในบ้านนะครับสองก็ ขอนแก่นยูปีแล้วเราเราก็เคยเจอนะครับรูปแบบฟุตบอลอะไรก็ ก็น่าจะ ก็น่าจะพอรู้อยู่แต่ว่าเราก็ได้เปรียบตรงที่เราเล่นในบ้านก็น่าก็น่าจะโอเคครับ
เป้าหมายของรายการนี้เป็นไงบ้างครับ
เป้าหมายของรายการนี้ก็อยากให้ทีมใหญ่ๆอ่ะมาเยือนบ้านเรา เยอะๆครับก็ อยากที่จะผ่านเข้า สู่รอบต่อไปแล้วก็ให้ อยากเจอทีมใหญ่ๆให้มาเยือนที่หนองบัว
ครับครับ